สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ ทางช่อง woy-ytv YouTube ก็ woy-ytv TikTok ก็ woy-ytv ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะได้ดูได้เห็นได้ชี้ได้ชัดได้แยกแยะออกจากการ อภิปรายเพื่อที่จะ หา ร่างนโยบายรัฐธรรมนูญนี่นะครับ หรือสสรต่างๆเนี่ยฉบับของเพื่อไทยฉบับของ พรรคสีส้มฉบับของพรรคสีน้ำเงินภูมิใจไทยด้วย ได้เห็น สวะ หรือเรียกว่าสวนี่แหละครับ ผมเรียกมันสวะพวกขยะเปียกไหลรวมกันพวกเหี้ยเนี่ย นะฮะมันไม่เห็นแก่ชาติบ้านเมืองไม่เห็นแก่ประชาชนหรอกมันเป็นขี้ข้าไอ้อนุเน เนหุน ผมไม่ได้กล่าวหาไม่ได้ปักปันไม่ได้ปักปั๊มครับ แต่ผมพูดจาก ความเป็นจริงเนี่ยผมพูดในฐานะประชาชนครับ สวะ สวเฮีย นะครับเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ ร่างรัฐธรรมนูญ ที่จะเป็นเข้าสู่กระบวนการสสรเนี่ยมาจากพรรคเพื่อไทยนะทุกตีตก ไอ้ร้อยสามสิบตัวนี้นะฮะสวตัวนี้พวกเปรตที่แดกเงินภาษีประชาชนและเป็นขี้ข้าของไอ้อนุเนหุนเนี่ยฮะพรรคสีน้ำเงินนี่นะครับ แม่งไม่เห็นด้วย แต่เป็นร่างของภูมิใจไทยมันเห็นด้วยทุกตัว เห็นไหมครับ แล้วทีนี้ก็เกิดการชุลมุนวุ่นวายครับ เกิดการชุลมุนวุ่นวายตรงไหนฮะ ไอ้อนุเนหุนไอ้อนุทินไอ้หนูนี่แหละที่นั่งตำแหน่งนายกเนี่ยเออเลยเหยเลยลมนั่งอยู่ข้างนอกครับ คิดว่ายังไงเนี่ยเพื่อไทยตกแน่ๆแล้วก็ตกจริงๆด้วย ยังไงภูมิใจไทยมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่ลงมาหามาแน่นอนครับ ถ้าเป็นผีก็ขึ้นเมนเผาได้เลยครับ มั่นใจขนาดนั้นฮะ สุดท้าย เพื่อไทยประกาศบอกจะโหวตให้สสรของพรรคประชาชนในเมื่อของเพื่อไทยตีตกแล้วเรามองเห็นประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติมากกว่า ไอ้เนี่ย ไอ้หนูท่อไอ้อนุทินนั่งนายกเนี่ยฮะอยู่ข้างนอกตาลีตาเหลือกขับรถขึ้นมาผมถึงเรียกว่ารัฐธรรมนูญตาลีตาเหลือก รีบรถยังไม่จอดเลยครับรีบเปิดประตูเดินเดี่ยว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 ยังกระนกกระเด้าดินมา รีบเข้ารัฐสภามานั่ง สุดท้ายเป็นไงฮะประกาศบอกต้องใช้ ร่างรัฐธรรมนูญสสรของ พรรคภูมิใจไทย เพื่อไทยเขาบอกเฮ้ยมันทำแม่งทำแม่งนี่หว่า ไม่ได้ ต้องนับใหม่ ทางรู้ไอ้ตือ อ่างทองไอ้กรวี บอก นับใหม่หรือยึดตามนี้ สุดท้ายชุลมุนชุลเกกันไปชุลมุนด้วยเหตุและผลประธานสภาก็เลยต้องให้นับใหม่ นับไปนับมาจริงๆของพรรคประชาชนชนะ ด้วยการโหวตจากพรรคเพื่อไทยยกมือให้ทั้งหมด เห็นไหมครับ แต่สวไอ้หน้าเหี้ยพวกเหี้ยเนี่ยไม่ยกมือให้นะ สุดท้ายของ ไอ้เนวินของไอ้อนุทินตกสิครับ รีบตาลีตาเหลือกมา มึงอย่าย่ามใจผมเคยเตือนไปแล้วว่า มึงจบไม่สวยไอ้สองคนเนี่ย ทีนี้จำเป็นที่จะต้องใช้ ร่างรัฐธรรมนูญสสรของพรรคประชาชนโดยการโหวตจากพรรคเพื่อไทย โดยการสนับสนุนและเล็งเห็นว่าประโยชน์ของประเทศมาก่อนประโยชน์ของประชาชนมาก่อน ไม่ได้เห็นว่ามึงของพรรคมึงกูไม่เอาของกูกูเท่านั้นไม่ฮะ ไม่งั้นมันก็ต้องเป็นการฮุบและกิน รวบประเทศทั้งหมด มึงจะปกครองแต่ของสีน้ำเงินอย่างเดียวไม่ได้ฮะเพื่อไทยเขาเล็งเห็นประโยชน์ตรงนี้พ่อแม่พี่น้องจำไว้นะการเลือกตั้งนี้นะฮะ เลือกตั้งนี้นะครับ เลือกตั้งเนี่ยดูน้ำหน้าพวกอย่างนี้ นะครับสวร้อยสามสิบตัวเนี่ยไอ้สวะขยะเปียกทั้งหมดของไอ้พรรคสีน้ำเงินเนี่ยครับ เป็นไงฮะแสดงชัดเจน พ่อแม่พี่น้องต้องรู้ครับ วาระหนึ่งวาระสองไม่เป็นไรมันจะไปลุ้นกันวาระสามที่หนักที่สุดวันนี้ ผมจึงบอกว่ารัฐธรรมนูญตาลีตาเหลือกเนี่ยเรามาเป็นกำลังใจสู้กันครับ เพื่อไทยเขายังไงเขาก็ต้องช่วยพรรคประชาชน พรรคส้ม ให้ตรงนี้ไปถึงฝั่งและให้ได้ใช้ของ ประชาชนที่เป็นประโยชน์มากกว่าแน่นอนครับ ยังไงพรรคประชาชนน่ะ หัดดูรุ่นพี่เขาทำไว้ด้วย ตอนเลือกนายกเขาก็โหวตให้พวกมึงทั้งหมด แต่พอเลือกนายกเป็นเพื่อไทยพวกมึงเงียบ แล้ววันนี้มึงไปเอาไอ้อนุทินขึ้น น้ำหน้าของเด็กการเมืองใหม่เป็นอย่างนี้พ่อแม่พี่น้องครับเลือกตั้งข้างหน้า เลือกพรรคเพื่อไทยเยอะๆนโยบายต่างๆจะได้เข้าถึง